ตลาดเกตเวย์พลาซ่า ศูนย์รวมสินค้าครบวงจรมีสินค้ามากมายหลากหลายให้ท่านได้เลือกซื้อเลือกชมตลาดเกตเวย์พลาซ่าตลาดในร่มปลอดมลพิษจะฝนตกหรือแดดออกก็ขายได้เข้าขายได้ทั้งวันตั้งแต่เช้าถึงกลางคืนพ่อค้าแม่ค้าสามารถเก็บของในตลาดได้เลยสะดวกไม่ต้องขนย้ายให้เสียเวลาล็อกขายของอาหารสดและเนื้อสัตว์ทางตลาดมีถังแช่ไว้คอยบริการเพื่อความสดสะอาดและถูกหลักอนามัยที่จอดรถกว้างขวางตั้งอยู่ติดกับอพาร์ตเมนต์ที่พักอาศัยบริการห้องน้ำสะอาดฟรี ตลาดเกตเวย์พลาซ่าตั้งอยู่หน้าทางเข้านิคมอุตสาหกรรมเกตเวย์เปิดจองทำเลทองแล้วโทรเลย ศูนย์ แปด ห้า ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด โปรโมชั่นพิเศษช่วงเปิดตลาดเข้าขายวันนี้ อย่าพลาดตลาดเกตเวย์พลาซ่าโอกาสทองของคนอยากรวยรีบจองด่วนนะครับ